ฝน ธนสุนทร ยกมือแสดงตัวฐานะคนอีสานหลังคลับเฮ้าส์ทรามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน เรียกได้ว่าเป็นอีกประเด็นดราม่าที่มาแรงที่สุดในขณะนี้เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งนั้นได้จัดตั้งคลับเฮ้าส์มาพูดคุยกันในแง่ลบและวิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในกรุงเทพแฟชั่นการแต่งตัวการหาสามีฝรั่งการมีครอบครัวทั้งที่อายุยังน้อยและการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพเพื่อทำให้คนกรุงเทพดูสูงขึ้น และในเวลาต่อมาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เป็นคนอีสานต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องดังกล่าวอย่างมากมายอาทิเช่นนักแสดงชื่อดังอย่างนุ่นรมิดาประกาศโซเชียลอย่าให้เห็นกินข้าวกันโดยเธอนั้นได้โพสต์เช่นกันว่าเป็นคนอีสานค่ะ #ชัยภูมิ #ทำไม #อย่าให้เห็นกินข้าวนะ #อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ต่อมาลาล่าอาสยามได้โพสต์ระบุข้อความว่าพี่หนุ่มคะหนูขอไปออกรายการโหนกระแสหน่อยนะ หนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสานหนูขอเป็นตัวแทนของคนอีสานไปพูดได้ไหมคะ หนูศูนย์คักฟังเสียงมันชัดๆเบิ่งหน้ามันคักๆคือมาเหยียดคนอีสานเหยียบหัวใจคักแท้ขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปออกโหนกระแสในจ้าศูนย์คัก และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอานักร้องลูกทุ่งอย่างฝน ธนสุนทรต้องออกมาแสดงตัวฐานะคนอีสานหลังคลับเฮ้าส์ทรามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสานโดยงานนี้ฝน ธนสุนทรก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เป็นคนอีสานทั้งตัวเลยค่ะไม่มีเชื้ออื่นเจือปนเลย #ฝน ธนสุนทรทอทงคนนิยมนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก facenews.com ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ